เล่นกับของเล่นสนุกจัง โอ้หนูคิดว่าหนูหิวแล้ว เอาล่ะดูเหมือนว่ามีคนต้องการให้เชฟช่วย ฉันเอาด้วย เกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวย่าจะทำอาหารให้ทุกคนกิน ย่ากำลังรีบไปแล้ว เยี่ยม ใครกำลังร้องไห้น่ะ เออ ฉันว่าฉันต้องไปรีบช่วยน้องสาวของฉันแล้ว พี่ชายพร้อมช่วยเสมอ หนูหิว หนูอยากกินอาหาร
Oh, man!
น่าสงสารจัง งั้น ตอนนี้ต้องมีอะไรน่าสนุกแน่นอน
What?
นี่คุณย่า อย่าหลับฮะ โอ้ฉันเป็นอะไรไป นี่คือแบบทดสอบอันแรก แพนเค้ก ทุกคนรออะไรอยู่ล่ะ เริ่มทำอาหารได้ ฮะ นี่จาน signature ของฉันเลย อย่าเสียเวลากันดีกว่า หลานสาวของฉันหิวแล้ว เปิดเตา เอากระบวยออกมา ตักแป้งโด แล้วก็ทำมันให้สุก นี่มันง่ายมาก และแพนเค้กชิ้นแรกของฉันก็พร้อมแล้ว
I've got it.
เออ ไม่สร้างสรรค์เลย ฉันทำแพนเค้กที่มีสีสันสดใสให้น้องฉัน เธอจะต้องชอบความคิดแน่นอน มาใส่ลงไปในถ้วยก่อน จากนั้นก็เพิ่มสีลงไปสักหน่อย
Okay.
ไม่กี่หยด คนให้เข้ากัน ว้าว มันดูเจ๋งมากเลย
I've got it.
จากนั้นก็เทลงไปในกระทะ ดูเหมือนจะพร้อมแล้ว รีบเอาไปใส่จานก่อนที่มันจะไหม้ ฉันจะทำแพนเค้กสีรุ้ง
Awesome!
ก็ฉันจะตกแต่งแพนเค้กด้วยเนย และก็น้ำเชื่อมเมเปิล น่ากินมาก
Cool!
เยี่ยม มันสวยมากเลย สีสันสดใสสุดๆ ฉันจะเพิ่มมัชเมลโล่ลงไปด้วย และก็ฉันต้องชนะแน่นอน น่ากินมาก เยี่ยม ผลงานชิ้นเอกเลย ฉันน้ำลายไหลแล้ว
Okay.
ฉันจะเพิ่มเม็ดสายรุ้งลงไปด้วย จากนั้นก็เสิร์ฟได้ มันออกมาเจ๋งมาก กินหวานเกินไปมันไม่ดีสำหรับเด็ก ดังนั้นฉันตกแต่งจานด้วยไข่น้ำ ฉันต้องใช้หม้อกับน้ำ จากนั้นก็เอามาวางที่เตา และอย่าลืมทำน้ำหมุนก่อน จากนั้นก็ตอกไข่ลงไปในน้ำ นี่แหละคือเคล็ดลับทั้งหมด ฉันจะเพิ่มแฮมลงไปบนแพนเค้ก และก็ตกแต่งด้วยผักใบเขียว จานของเราเกือบเสร็จแล้ว เอาไข่ออกมาอย่างระมัดระวัง จากนั้นก็เอามาวางไว้บนแพนเค้ก
Ah!
จบด้วยโรยใบพาสลีย์จากนั้นก็เสิร์ฟได้ ฉันภูมิใจในตัวเองมาก เอ๊ะ ไม่น่ากินเลย เสร็จหรือยัง มาลองกันเถอะ ว้าว น่ากินทั้งนั้นเลย หนูว่าหนูจะเริ่มจากจานนี้ก่อน อืม มันอร่อยมาก
Come on!
ว้าว จานนี้สดใสมากเลย และยังอร่อยด้วย ฉันเลยว่าจานนี้คือจานโปรดของหนู งั้นตรงนี้มีอะไรนะ อีสยองสุดๆ นี่ไม่ชนะแน่นอน แพนเค้กสีสันสดใสอันนี้ชนะ มันอร่อยมากเลย เย้ ตอนนี้หนูอยากกินพิซซ่า โอ้ ได้เลย มาทำกัน เลือกได้ดี ก่อนอื่น ย่าจะตัดแป้งโดพิซซ่า ย่าจะเอาซอสมะเขือเทศมาทาให้ทั่วแป้ง และต้องทำมันอย่างระมัดระวัง แบบนี้ ดีนะที่มีแปรงของย่าอยู่ใกล้ๆมือเสมอ เพราะมันทำให้ทำอาหารได้ง่ายขึ้น ขูดชีสลงไป มันจะออกมาอร่อยมาก และสุดท้ายใส่เปปเปอโรนีลงไปด้วย พิซซ่าเกือบจะเสร็จแล้วเธอกำลังทำอะไรน่ะ โอ้ โอ้เธอนี่ซุ่มซ่ามจริงๆ โอ้ พิซซ่า มันไม่เหลือแล้ว
Hey!
อะไรนะฮะ นี่ย่าให้เหรอ ขอบคุณฮะ ฉันมีความคิดที่ดีแล้ว จะทำพิซซ่าหวานๆ แล้วมันต้องเจ๋งมากๆ
Okay.
ฉันจะใส่มัชเมลโล่แทนซอสมะเขือเทศ พิซซ่าต้องออกมาอร่อยสุดๆ เรามีอะไรอีก ลูกกวาดสกิทเทิลเหมาะเลย ฉันใช้มันทำเป็นหน้า เยี่ยม
Oh, come on!
อืม ฉันต้องคิดอะไรที่ไม่ธรรมดา อ๋อ ฉันมีความคิดที่ดีแล้ว จะทำพิซซ่าสีดำ
Oh, come on!
ใส่น้ำหมึกลงไปและทาให้ทั่ว ฉันจะใช้แปรงช่วย ฐานพิซซ่าสีดำของฉันพร้อมแล้ว จากนั้นก็ทาด้วยซอสมะเขือเทศให้ทั่วแป้ง
Oh, man!
เกือบเสร็จแล้ว ออกมาดูดีมาก แน่นอนจะเป็นพิซซ่าได้ไงถ้าไม่มีชีส
Okay.
ใส่ลงไปเยอะๆเลย ที่เหลือก็แค่เพิ่มท็อปปิ้ง ฉันว่าอาหารทะเลมันเหมาะกับพิซซ่าที่ไม่ธรรมดาแบบนี้เลย สวยมาก
Awesome!
ดูสิ เชฟของเราพร้อมแล้วที่จะเอาพิซซ่าเข้าเตาอบ พร้อมไหม พิซซ่าร้อนๆพร้อมเสิร์ฟที่โต๊ะแล้ว โอ้ไม่นะเกิดอะไรขึ้นกับพิซซ่าของฉัน มันพังหมดเลย ส่วนพิซซ่าของย่าดูน่ากิน อืมกลิ่นหอมมาก ถึงเวลาลองแล้ว ว้าว เป็นพิซซ่าที่แปลกประหลาดมาก ทำไมมันถึงสีดำอะแล้วทำไมถึงมีเปลือกหอยด้วย อี ว้าว พิซซ่าสีสันสดใส มาลองกันเถอะ มันแปลกดีแต่ก็กินได้ อะไรต่อ
Amen.
นี่มันเปปเปอโรนีสุดโปรดของฉัน อร่อยจัง
Cool!
พิซซ่านี้ชนะ
Awesome!
ขอบคุณนะหลานรัก กินให้อร่อย ทั้งนี้หนูอยากกินไอศครีม ย่าจะทำไอศครีมที่อร่อยที่สุดให้หลานสาวเลย แน่นอนย่าจะใส่เค้กลงไปด้วย ตอนนี้ย่าจินตนาการได้เลยว่าหลานต้องชอบมันแน่ๆ เอาละมาเริ่มกันเลย สิ่งที่สำคัญก็คือสับให้เป็นชิ้นๆ
Cool!
ก่อนอื่นเราต้องเอาที่สับออกมาแล้วก็เริ่มสับเค้กกันเลย นี่มันอะไรกัน ทำไมบนตัวย่าถึงมีเค้กด้วย หนุ่มน้อย เธอกำลังทำอะไรน่ะ ขอโทษฮายาผมสับเพลินไปหน่อย ฮะ อะไรจะง่ายขนาดนี้ จะทำไอศครีมที่ดีที่สุด เย้ สมบูรณ์แบบ แต่ก็นะ เหมือนอย่างเคย ถึงเวลาเพิ่มของตกแต่ง ฉันจะขูดผิวส้มลงไป ทุกคนชอบสีส้ม และแน่นอนไม่ลืมใบมิ้นท์ และตอนนี้วัตถุดิบลับของฉัน ฉันจะเพิ่มควันลงไปด้วย
Oh, really?
เอาสวยจัง เธอทำอะไรไร้สาระอีกแล้ว แถมยังมีความสุขด้วย เธอต้องทำอาหารด้วยความรักต่างหาก นี่คือทางเดียวที่ทำอาหารให้อร่อยที่สุด เอ่อดูเหมือนมีบางอย่างผิดพลาด ฮะ มันไม่เหมือนแบบเลย เกือบจะเสร็จแล้ว
Okay.
ที่เหลือก็แค่ราดน้ำเชื่อมลงไป แล้วก็ให้หลานสาวของฉันกินได้ อืมเท่านี้แหละสวยงาม
Awesome! Cool!
ก็ไอศครีมแข็งแล้ว ที่เหลือแค่เอาใส่ถ้วย แล้วก็เขย่าโลกไปเลย
Okay.
ใช่ ฉันว่าฉันมาถูกทางแล้ว มันดูเจ๋งมาก และใส่วิปครีมด้วย น้องสาวฉันต้องชอบมันแน่ๆว้าว จากนั้นฉันตกแต่งด้วยสกิตเทิลเพราะมันมีสีสันสดใสทำให้ไอศครีมของฉันสวยที่สุด อีกทั้งฉันจะเพิ่มโอริโอลงไป แถมด้วยหลอดหวานๆอืม ยังขาดอะไรไปบางอย่าง ว้าวน้ำหวานรสช็อกโกแลตไง ขอยืมหน่อยได้ไหมฮายะ
Okay.
เยี่ยม เสร็จเรียบร้อย
I've got it.
งั้นทุกคนพร้อมที่จะโชว์ไอศครีมของตัวเองหรือยัง งั้นไปเลย จะเริ่มจากอันไหนดีนะ ว้าว มีขนมกี่อย่างกันเนี่ย มาลองกันอืมนี่คือไอศครีมที่อร่อยที่สุดในชีวิตหนูเลย
Cool!
อร่อยจัง งั้นเรามีอะไรตรงนี้นะอ๋อทำไมถึงมีใบไม้อยู่ด้วย มันแปลกมาก อืม เอามันออกดีกว่า อีแย่มาก หนูไม่อยากกินเลย
P U.
มาลองอีกอันดีกว่า หน้าตาแปลกมาก แต่ก็อร่อยดีนะ
Oh, man!
ผู้ชนะคือไอศครีมถ้วยนี้ เย้ ฉันชนะ
Oh, come on!
ฉันจะเอาลูกอมซ่อนไว้ใต้เฝือกจะได้ไม่มีใครเห็น โอ้พยาบาลกำลังมาแล้ว แล้วแล้วเธอซ่อนอะไรไว้หรือเปล่า หรือว่าขนมนะ ไม่มีค่ะ แล้วนี่ล่ะ ใช่ ฉันรู้อยู่แล้ว ขนมเพียบเลย เธอไม่เห็นป้ายเหรอ ห้ามเอาขนมเข้ามาในโรงพยาบาล ฉันจะยึดมันให้หมดเลย ทุกอย่างเลย เอาล่ะ และอย่าให้ฉันเจอมันอีกนะ ไม่มีขนมแล้วฉันจะอยู่ยังไงอะเดี๋ยวก่อนนะ ฉันซ่อนไว้อันหนึ่งนี่ ฮะ ว้าว อืม อร่อยจัง ขออีก หมดซะแล้วอะมีไอเดีย ฉันจะส่งข้อความหาเพื่อนๆเดี๋ยวนี้ว่าเขาจะช่วยฉัน โอ้ ข้อความ มันมาจากแคนดี้
What?
อะไรนะ
Okay.
เธอถูกทิ้งโดยไม่มีขนมงั้นเหรอ เราต้องช่วยเธอ ฉันจะเอากระเป๋าเป้ และขนมพวกนี้ไปให้เธอ ได้เวลาออกเดินทางแล้ว ถึงโรงพยาบาลแล้ว นี่อยู่ตรงนั้นเลยนะ เธอไม่เห็นป้ายเหรอ ห้ามเอาขนมเข้ามา โอ้ให้ตาย เหนื่อยใจจริงๆเลย โอ้คนไข้มา สวัสดีค่ะโรคของคุณเป็นยังไงบ้าง โอ้แน่นอนฉันเลย อืม นั่นแหละไอเดีย ฉันจะเริ่มด้วย เปลี่ยนรูปลักษณ์ของฉัน สีชมพูเหมาะกับฉันมะ และจากนั้นฉันจะใส่ขนมทั้งหมดในเป้ของฉัน แล้วก็จะซ่อนมันไว้ใต้แจ็คเก็ตแบบนี้ ฉันคิดว่าฉันกำลังจะเป็นแม่ในไม่ช้าล่ะ
Okay.
เอาสวัสดี ขอฉันเข้าไปได้ไหม โอ้คุณกำลังจะคลอดงั้นเหรอ แน่นอนเข้ามาเลย ตอนนี้ฉันอยู่ข้างในแล้ว
What?
อะไรนะ เป็นผู้หญิงที่แปลกมาก อ้าวซูซี่ เธอเอง ฉันจำแทบไม่ได้แน่ ไงเธอท้องแล้วเหรอ นั่นเป้เหรอ แล้วข้างในคืออะไรล่ะ ขนม เย้ เธอดีที่สุดเลย โอ้ฉันอยากกิน เอ็ม แอนด์ เอ็ม ฉันชอบมันสุดๆ สวัสดีค่ะ ไม่ ห้ามเอาขนมเข้ามา แบบนั้นแหละ ตอนนี้เธอสามารถเข้าไปได้แล้ว คนต่อไป เอออะไรนะเกิดอะไรขึ้น เรากำลังจะเสียเธอแล้ว เราต้องเข้าห้องผ่าตัดด่วน โอ้สาวน้อยน่าสงสารจังเลย เธอป่วยหนักจริงๆ รีบสิรออะไรล่ะ ไปเลย โอ้ เธอป่วยเป็นอะไร เอาไม่นะซูซี่ เกิดอะไรขึ้นกับเธอ เออใจเย็นๆนะ ฉันไม่เป็นอะไร ไง มันคือการปลอมตัวนะ
Okay.
และขนมอยู่นี่ เยอะมากเลย มันเลยมันเลยเยลลี่เหมือนอร่อยมากนะ
No!
ขนม ห้าม ห้ามแล้วฉันจะทำยังไงดี นึกออกแล้ว ได้เวลาปลอมตัว เสื้อหมอ แขนเสื้อ ขอปก และแน่นอนว่าป้ายชื่อ นี่ไง ฉันพร้อมแล้ว สวัสดี คุณพยาบาล ถึงเวลาเข้ากะของฉันแล้วล่ะ โอ้เย่ในที่สุด ขอให้โชคดีนะ ใช่ใช่บ๊ายบาย ได้เวลาแล้วที่ฉันจะ โอ้เธอไม่เห็นป้ายเหรอ ห้ามเอาขนมเข้ามา ใช่แล้ว เก็บไว้ตรงนี้ งานนี้เสร็จฉันแน่นอน ของมาส่งแล้ว โอ้พยาบาล ใช่ฉันเอง เธอจำไม่ได้เหรอ ซูซี่ไง เพื่อนรัก เธอเอาอะไรมาด้วยเหรอ ว้าว ขนมเยอะจังเลยจำเลยฉันรักทวิกส์มานี่เลย อืม อร่อยจัง ยินดีให้บริการเสมอ โอ้เกิดอะไรขึ้น ก็ฉันจะจัดการเธอเดี๋ยวนี้ อ๋อหยุดก่อนถือแป๊บนะคะ ได้เวลาวิ่งแล้ว เธอจะหนีไปไหน ฉันจะจัดการเธอเดี๋ยวนี้เอาเกือบไปแล้ว เธอกำลังมา หยุดนะ โอ้ปวดหัวจังเลย คุณหมอมียาแก้ปวดหัวไหม เออ มีสิ เราต้องทำอะไรสักอย่างโดยด่วนแล้วล่ะ ใช่แล้ว ขนมน่าจะได้ผล นี่จ้ะ มันคือยาตัวใหม่ล่าสุดนะ รับไว้สิ ฉันหวังว่าเธอจะไม่รู้นะ อืม อร่อยจัง ยาเม็ดไม่ควรมีรสชาติแบบนี้นะ มันคือ เธอไม่ใช่หมอ อ๋อ ฉันว่าฉันต้องไปแล้ว แถมยังปวดหัวอยู่เลยเราต้องทำสำเร็จแน่นอน เออ อะไรนะ เดี๋ยวก่อนนะ เธอกำลังจะพาไปไหนเนี่ย ไม่เห็นเหรอว่าเธอเดินไม่ได้ โอ้ ขอโทษ แน่นอนเข้าไปเลย น่าสงสารจริงๆ เดี๋ยวก่อนนะ นี่มันอะไรเนี่ย มันคือรอยขนมนี่ หยุดนะ ฉันนึกอยู่แล้ว เอาไปจากที่นี่เลย อย่าลืมเพื่อนของเธอด้วย นี่มันบ้าไปแล้ว สวัสดีคนสวย อะไรอยู่ข้างหลังเธอนะ ใช่ มันเป็นดอกไม้สวยๆไงสำหรับเธอ ขอฉันจูบมือหน่อยนะ เธอสวยมากเลย โอ้สวยจนละสายตาไม่ได้เลย โอ้ชมกันเกินไปแล้วนะ เออไม่เกินไปหรอกเธอเฉพาะต่อหน้าผู้หญิงสวยๆแบบนั้น โอ้ได้เวลาวิ่งแล้ว สวัสดีคนสวย นี่ฉันเอง ซูซี่ ไง ดูสิว่าฉันอะไรมา โอ้ขนมเต็มหมวกเลย เจ๋ง ฉันชอบเยลลี่หมี ฉันอยากกินมันมากๆเลย มันอร่อยมาก ซูซี่เธอคืออัจฉริยะ ครั้งนี้ฉันมีลูกกวาดสกิทเทิลแล้วก็มือปลอม ฉันจะใส่ขนมลงไปในมือปลอมแบบนี้ เยี่ยมเลย และตอนนี้ก็ผ้าพันแผลสำหรับกระดูกหัก ฉันจะซ่อนมือไว้ในแขนเสื้อ แล้วก็ใส่มือปลอมไว้อย่างนี้ แผนเด็ดมากเลย งั้นก็ไปกันเลย
Let's go!
อ๋อ สวัสดี ฉันแขนหักอะโอ้ น่ากลัวมากเลย แต่ว่ามันหักจริงๆใช่ไหมไอ้โอ้ฉันขอโทษ ฉันไม่ได้ตั้งใจนะ แน่นอนเข้ามาสิ เอาเธอเจ็บมากจริงๆ ซูซี่ เธอแขนหักเหรอ น่าสงสารน่ะ ก็ไม่นะ ดูสิอ๊ะทำไมเธอดึงมือออกมาแบบนี้อะอะไรนะ มันไม่ใช่มือจริงเหรอ แล้วก็ลูกอมด้วย โอ้เจ๋งไปเลย เยี่ยมมากอ้ามีมือคนอยู่บนเตียงฉัน ฉันคิดว่าเราทำให้เธอกลัวล่ะ พวกเธอชอบวิดีโอนี้ไหมที่hahanom งั้น subscribe จะได้ไม่พลาดสิ่งสนุกๆแบบนี้ แล้วเจอกันใหม่นะ บาย